รักครั้งใหม่คุยสาวนอกวงการ เพชรจ้าเผยอดีตภรรยาไม่ใช่สเปคอีกต่อไป เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อม่ายสุดแซ่บอย่างดีเจเพชรจ้า วิเชียรที่ได้เปิดเผยถึงรักครั้งใหม่หลังจากหย่าอดีตภรรยาไปสองปี พร้อมถึงเล่าถึงความน่ารักของลูกชายน้องไทก้า ที่ต้องยอมรับว่าได้ยีนพ่อมาเต็มๆ เผยกลับมาเป็นคนเดิมแต่นิ่งขึ้น พร้อมเปิดใจเรื่องอดีตภรรยาที่เซ็กซี่ขึ้นถ่ายรูปชุดว่ายน้ำทุกประเด็นในรายการคุยแ ซ่บ SHOW ลูกมีความเหมือนพ่อขนาดไหนในเรื่องชอบมองสาวก่อน เพชรจ้า เขาชอบผู้หญิงชอบคนสวย อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าช่วยเปลี่ยนพี่เลี้ยงให้หน่อย เราก็ตกใจ พี่เลี้ยงไปแกล้งหรือไปพูดอะไรไม่ดี เอาสวยกว่านี้ เขาอาจจะดูออกจากการดูแลตัวเอง แต่เขายังแยกแยะหน้าตาไม่ออก เช่น มีที่คาดผม มีขนตา ปากแดง อะไรประมาณนี้ เป็นพรสวรรค์ที่ได้จากพ่อไหม เพชรจ้า ผมว่าน่าจะอยู่ในเชื้ออยู่ในเลือด อดีตภรรยาบ่นว่าคุณพ่อชอบพูดคำหยาบจนลูกติดมาด้วย เพชรจ้า คำว่าวะ เขาอยู่กับเราตลอด เราก็อยู่แต่กับผู้ชายล้วนๆ ทุกคนก็จะเป็นตัวเองเต็มที่ แต่ไม่มีคำหยาบ ที่หยาบมากจะมีคำว่าวะ สำหรับผมคิดว่าไม่หยาบ มันเหมือนคำผู้ใหญ่ ได้คุยกับคุณแม่ไหม เพชรจ้า สมัยก่อนตอนที่ยังไม่เลิกกัน เขาบอกพยายามอย่าพูดคำหยาบ เราก็โอเค เพราะตอนนั้นเราอยู่กับครอบครัว ไม่ได้อยู่กับเพื่อนเลย ไม่ได้ใช้คำหยาบ พอแยกตัวมาเหลือแต่ชายล้วนในวงเพื่อนผู้ชายเป็นตัวของตัวเอง ลูกก็ได้ยิน เขาก็จะคัดกรองนะ เขาจะไม่พูดตามเรา คุณแม่ยังบ่นไหม เพชรจ้า ไม่บ่นแล้ว เพราะตอนนี้มีแก๊งสาวๆ มีคนที่ไม่ชอบบอกเป็นพ่อภาษาอะไร พูดคำหยาบใส่ลูก เพชรจ้า เราพูดกับเพื่อนเรา แล้วเราจะหันไปบอกเขาว่าคำแบบนี้มันไม่ควรพูด เป็นคำพูดของผู้ใหญ่ เด็กมันเข้าใจ พอเขาไปเรียนโรงเรียนในสังคมเขา ถ้าไม่มีใครพูดเขาก็จะไม่พูด ตอนนี้คุยกับสาวนอกวงการ เพชรจ้า ช่วงที่ผมโสด ผมคุยกับผู้ชายล้วนๆมาสองปี เราคุยกับเพื่อนผู้ชายมาโดยตลอด ก็ไม่แปลกถ้าเราจะมีเพื่อนผู้หญิงมาเริ่มคุยบ้าง สองปีแรกทำไมยังไม่เปิดใจคุยกับผู้หญิง เพชรจ้า ไม่ใช่ไม่เปิด ไม่มีโผล่มาดีกว่า ตอนนี้มีค่อยๆมีน้องๆเหมือนตอนนั้น เราเพิ่งจะโสด คนเขาก็จะเอ๊ะ จะกลับไป return หรือเปล่า แฟนคลับก็ยัง move on กับคู่เราไม่ได้ ก็ไม่ค่อยจะมีใครอยากมายุ่ง เขาก็ไม่อยากงานเข้า ตอนนี้คุยกับผู้หญิงกี่คน เพชรจ้า เข้ามาได้หมดเลยแล้วกัน กี่คนผมก็รับ น้องๆที่รู้จักเราก็คุยได้ไม่ได้มานับ ใช่คนที่เห็นในสตอรี่ ไอ จี บ่อยๆไหม เพชรจ้า อันนั้นไม่ใช่ พอเราโสดเราจะรู้ว่าแฟนคลับต้องแอบมองทุกอนู เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรลงไปเราจะบริสุทธิ์ใจมาก คนที่เห็นบ่อยๆ คือเมียเพื่อน ป้าในดวงใจของไทก้า เขาจะชอบมาเลี้ยงไทก้า เวลาเขามาสามีเขาก็จะมาด้วย ตัวจริงยังไม่เปิดหน้าตา เพชรจ้า ยังถือว่าเราคุยๆกันอยู่ ไทก้าได้เจอบ้างหรือยัง เพชรจ้า ผมคุยกับใครก็โอเพ่นหมด มาเจอได้หมดเลย เป็นน้องๆมาได้หมดไม่ติดขัดอะไรเลย มาเจอนิวได้ก็ได้ไม่ติดขัด บอกนิวว่าไง เพชรจ้า ก็น้องหมดเลย ถ้าเจอคนพิเศษจริงๆ แล้วต้องบอกอดีตภรรยาจะบอกว่าไง เพชรจ้า สบายมากเลยนะ เพราะเราเปลี่ยนสถานะมา คนอาจจะคิดว่ามีความตึงๆหรือเปล่า เคียดแค้นกันหรือเปล่า อย่างทุกวันนี้เราคุยกันทุกวัน เจอหน้ากัน ตอนนี้เป็นเหมือนน้องมากกว่า เขารู้สึกเหมือนกันไหม เพชรจ้า ผมว่าเหมือน มันชิลมาก ถ้ามีคนเข้ามาแค่เป็นแฟน แต่ถ้าแต่งงานไม่เอาแล้ว เพชรจ้า ใช่ เราไม่อยากแต่งงานแล้ว ตั้งแต่แรกเราไม่อยากแต่งงานตั้งแต่ต้น แต่เรามีน้องนิวตอนนั้น ด้วยตามทำนองคลองธรรมแล้ว น้องเขาก็อยากมีความฝัน อยากแต่งงาน เราก็เลยแต่ง ถ้าคนใหม่อยากแต่งงานมีลูก เพชรจ้า ไม่แต่งแล้วไม่เอา เราเคยตั้งเป้าว่ามีลูกสี่คน เจอรุ่นพี่คนหนึ่งบอกดีเลย พี่ ลูกสี่เมียสี่ แต่เขามีเมียทีละคนเลิกไป สุดท้ายลูกอยู่กับเขา อยากได้แบบนี้ไหม เพชรจ้า พอคุยกับพี่เขานานๆไม่เอาดีกว่า มันซับซ้อนเกิน มันน่าจะใช้ลำบากชีวิตเกินไป ถ้าไม่แต่งงานแต่เขาอยากมีลูก เพชรจ้า ไม่เอาละ ช่วงนี้สรุปในหัวมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ เรารู้สึกว่าจะเป็นแบบคุยได้ มีแฟนใหม่ได้ แต่ถ้ามีลูกอีกไม่เอาละ เอาไทก้าก่อน ไม่อยากมีลูกสาว เพชรจ้า ใช่ เพราะเราเป็นคนที่รักมาก ห่วงมาก ขี้ห่วง ถ้าลูกสาวเราก็จะต้องห่วงตอนโตอีก พอเปิดใจกับความรักเหมือนกลับมาสิบแปดอีกครั้ง เพชรจ้า เหมือนสิบแปดเลย ธาตุไฟวิ่งวนดีเหลือเกิน